สวัสดีครับ ผมเซลล์บอสขายรถนะครับ วันนี้ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นจะมาขายนั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross เอช อี วี ของเรานั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวในเรื่องของโปรโมชั่นเท่านั้น รีวิวในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับ ขออนุญาตไม่รีวิวในเรื่องของออปชันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออปชันเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อน วัสดุตกแต่งภายในเป็นอย่างไรไปตามดูที่คลิปนี้นะครับ เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแจ้งให้ลูกค้าทราบดีกว่าว่าโปรโมชั่นคันนี้ได้อะไรไปบ้าง ลูกค้าเนี่ยไม่รับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมเสนอไปตั้งแต่ตอนแรกนะ ผมต้องเล่าก่อน ผมเสนอไปเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ Android กล้องมองภาพรอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้า ชุดแต่งรอบคันเนี่ย ผมเสนอไปเยอะ ลูกค้าไม่เอาเลย ลูกค้ามองว่าเอามาพี่ก็ไม่ได้ใช้หรอก พี่มองว่าเทคโนโลยีเดิมๆจากโรงงานเนี่ย จากมิตซูเนี่ยที่เขาให้มาก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่เขาต้องการคือแค่ชุดแต่งรอบคันเท่านั้น แล้วก็ของแถมจิปาถะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่ง ประกันคุณภาพตัวรถ ประกัน warranty ห้า ปีแสนโล ประกันระบบไฮบริด ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง นี่คือสิ่งที่ลูกค้าเขาซีเรียสมากที่สุดแหละ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของอุปกรณ์ที่ผมเสนอไปตั้งแต่ตอนแรก เขามองว่าแค่สเกิร์ตก็หล่อแล้ว เคสนี้จองมาวันหนึ่งเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ประมาณ สอง วัน เนี่ย อีก สาม วันแต่งรถเลย เพราะรถเรามีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดดีกว่าว่าสิ่งที่ผมให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้าง และเดี๋ยวเรามาสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ผมขออนุญาตแนะนำรถของผมก่อนนะครับ นี่คือ Mitsubishi Xpander Cross เอช อี วี นะครับ ราคาของเจ้าตัวจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ถ้าสีเขียวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท มันจะมีสีบรอนซ์ สีเทา สีดำ สีเขียว สีขาวนะ เฉพาะ สอง สีเท่านั้นที่เพิ่มเงินนะครับ สีที่เรากำลังรีวิวอยู่นี้ อันนี้คือสีบรอนซ์นะครับ ในส่วนของขุมพลังที่เขาให้มานะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร ในส่วนของมอเตอร์นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ไฟหน้าทั้งหมดเป็นแบบ แอล อี ดี หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟ daytime ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี แต่สิ่งที่ผมเสริมเข้ามาในเรื่องของสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านหน้ามีไฟ daylight เพิ่มเติมให้นะครับ มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ให้ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เล่นลวดลายเนี่ยจะมีขีดสีแดงตรงนี้ และสีไทเทเนียมตรงนี้ เออ แล้วด้านล่างก็จะเป็นสีดำ มีสัญลักษณ์ Sport Rider ตรงนี้ให้ ของจริงงานสวยมาก ส่งสเกิร์ตเนี่ย ประมาณ สิบ รูปแบบให้ลูกค้าเลือก ลูกค้าเลือกลายนี้ ไม่ว่าจะไฟ daytime ไฟหน้า ไฟตัดหมอก ไฟ daylight เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ ทีนี้สวยครับสวยเลยตอนคืนสวยมาก กระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เดิมๆจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วนะครับ มีช่องรับลมตรงนี้ให้นะครับ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นอยู่แล้ว สัญลักษณ์ เอช อี วี กระจังหน้ามันจะเป็นสีดำเงาๆ และโลโก้นะครับ Xpander Cross ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีหลายสีให้เลือก เคสนี้ลูกค้ารับเป็นสีโครเมียมไปให้มันรับกับตัวถังที่เป็นสีบรอนซ์นะครับ มันเพิ่มความเรียบหรูมากกว่า ถ้าสีดำมันก็จะคือแบบตัดๆเกินไป อันนี้คือเสริมความเรียบหรูเข้ามา เดิมทีมันเรียบหรูอยู่แล้วเนี่ย มีคิ้วตัว C ตรงนี้สีโครเมียม รถสีบรอนซ์ โลโก้ เอช อี วี ตรงนี้สีโครเมียม โลโก้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีโครเมียม เอางี้ดีกว่า รถผู้ดี เอาตรงๆนะผมเป็นคนที่มองว่ารถสีบรอนซ์น่ะ มันแก่ในสายตาผม แต่พอเห็นตัวจริงๆแล้วมันสวย ในส่วนของด้านข้างนะครับ สิ่งที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าไปก็ไม่มีอะไรมากหรอก เดิมๆจากโรงงานมามันก็สวยอยู่แล้วเนี่ย ไอ้พวกกาบข้างสีดำๆตรงเนี้ย มันมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ กาบข้างก็จะมีตกแต่งแผงสีบอลๆตรงนี้ แล้วก็เส้นสายสีน้ำเงินตรงนี้ บ่งบอกถึงความเป็น เอช อี วี นะครับ ตรงล้อก็มี ในส่วนของล้อเนี่ยจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นสีเทาปัดเงาให้ ไซส์ยางที่เขาให้มาคือ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นยาง Bridgestone Ecopia ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กนะครับ ขับแบบนี้ไปก่อน เสียดายยาง เสียดายล้อแม็กที่เขาให้มานะครับ สิ่งที่ลูกค้าเขาบอกว่าเขาต้องการคือสเกิร์ต ถูกต้องไหมฮะ เขาไม่เอาพวกอุปกรณ์ที่ผมเสนอไปตั้งแต่ตอนแรก ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Android กล้องมองภาพรอบคันเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี เดิมทีเนี่ยไอ้กระจกเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวมองข้างตรงนี้มีให้แล้ว กระจกพับไฟฟ้าแล้ว กดปลดล็อกกระจกกลางออก กดล็อกรถกระจกพับให้อัตโนมัติ อันนี้ก็มีให้จากโรงงานอยู่แล้ว กล้องมองภาพรอบคันก็ติดได้ เรามีให้นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาไม่เอานะ สเกิร์ตด้านข้างนี่ดูสิ Sport Rider สวยแล้ว สีเดียวกับตัวรถ มีเส้นสายสีแดงตรงนี้ให้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ตัดกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ฟิล์มผมแถมให้นะครับ เป็นเซรามิก Hi-Kool นะครับ สามารถเลือกขนาดได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อ่า อันนี้กันศาสตร์แถมให้ ราวหลังคามากับรถอยู่แล้วนะครับ สีดำนะครับ ข้อดีของการมีราวหลังคาคือเวลาอนาคตเราไปติด rack หลังคาเนี่ย rack ไม่ต้องมาโดนกับตัวถังรถ สังเกตรถที่ไปติด rack แล้วไม่มีราวเนี่ย เขาจะต้องมายึดกับตัวถังรถ ต่อให้ใส่ฟิล์มก็เหอะ อะไรก็เหอะ อนาคตก็เป็นรอย แต่อย่างเงี้ยไม่เป็นรอยครับ มันจะเป็นรอยแค่ราวหลังคานะครับ เป็นเหล็กนะ อย่างดีนะครับ ทนทาน ในส่วนของด้านหลังมีอะไรบ้าง เดิมๆจากโรงงานมามันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็เสริมความหล่อให้กับลูกค้าไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็สวยแล้วนะครับ สปอยเลอร์มาจากโรงงานอยู่แล้ว มีไฟเบรกดวงที่สามให้ มีครีบฉลามให้นะครับ อันนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ by แอล อี ดี แล้วก็ไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างที่บอกไปว่าเสนอลูกค้าไปลูกค้าไม่เอานะครับ เพราะอะไรลูกค้าถึงไม่เอา เขาบอกเขาไม่ได้ใช้ มันไม่ได้มีน้ำหนักที่มากมายขนาดนั้นเนี่ย เวลาปิดก็แค่กดปิด กดปลดล็อกก็ปลดล็อกตรงนี้ได้เลย ไม่ได้ยากนะครับ ลูกค้าบอกไม่ได้ยาก พี่ไม่อยากให้ไปยุ่งในเรื่องของระบบไฟมากมายนะ นี่แล้วก็มีกล้องหลังให้ เห็นป้าเดิมทีจากโรงงานมาก็มีกล้องหลังให้อยู่แล้ว ลูกค้าบอกว่าแค่กล้องถอยหลังก็เพียงพอแล้ว ด้านข้างพี่มองเห็นอยู่ กระจกมันก็ใหญ่ทัศนวิสัยในการขับมันไม่ได้ยาก แค่กล้องหลังที่พี่ต้องการนะครับ เพราะเวลาถอยหลังต้องชิดกำแพงอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญนะครับ อันนี้คือเขาให้มาแล้วนะ ด้านล่างครับสเกิร์ต อย่างที่บอกลูกค้าต้องการแค่สเกิร์ต สเกิร์ตด้านหลังจะเป็นท่อคู่นะครับ เป็นแบบข้าวหลามตัดนะ ท่อเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็สวยงามเนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงา แล้วก็เส้นสายสีแดงตรงนี้ สัญลักษณ์ Sport Rider ตรงนี้ มีแค่นี้ก็หล่อแล้ว เนี่ยเซ็นเซอร์ลูกค้ายังไม่เอาเลย ให้เซ็นเซอร์ลูกค้าไปด้วยตอนแรกเขาไม่เอา เขาต้องการแค่สเกิร์ต อ่ะ เราก็ตามใจลูกค้า ด้านหลังก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นที่หน้ารถกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ ก็ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ผมจะมาสรุปโปรโมชั่นให้ฟังนะ โปรโมชั่นของคันนี้สิ่งที่ลูกค้าได้รับไปคือ ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ แปดหมื่น บาทนะครับ ผ่อน เจ็ด ปีคือ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ณ เดือนนี้นะ ต้องแจ้งก่อนว่า ณ ตอนนี้นะ ผมไม่มั่นใจว่าเดือนหน้าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือจะลง ใครที่กำลังจะออกรถเดือนหน้าก็มาเช็คกันเดือนหน้า เดือนนี้เท่านี้ ใครที่สนใจที่จะออกรถภายในเดือนหน้าเนี่ย จองล็อกโปรโมชั่นไว้ก่อน โปรโมชั่นเนี่ยมันจะอยู่กับลูกค้าจากสัญญาจองนั่นแหละ ข้อดีของสัญญาจองคือการจองล็อกโปรโมชั่นไว้ ถ้าลูกค้าไม่ได้มีการจองล็อกโปรโมชั่นเดือนหน้าโปรโมชั่นปรับลดลงก็คือต้องเป็นโปรโมชั่นของเดือนหน้าเท่านั้นนะ จะมาโปรโมชั่นเดือนนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือกรณีลูกค้าบุคคลปกติทั่วไปนะครับ จะได้รับส่วนลดเท่านี้ ค่างวดเท่านี้ ใช้เงินออกรถเท่านี้ ถ้าลูกค้าเก่ามิตซู มันจะมี rate ลูกค้าเก่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น เข้าแอปพลิเคชัน M-Drive นะครับ มันจะมีแจ้งว่าลูกค้าได้สิทธิพิเศษรับส่วนลดเท่าไหร่นะครับ มันจะมีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับ เอาโปรโมชั่นนั้นนะมาลดเพิ่ม สมมุติว่าลูกค้าได้ส่วนลดเพิ่ม สามหมื่น อ่ะ ใช้เงินออกรถ แปดหมื่น ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท ถูกต้องไหม ลูกค้าได้เพิ่มอีก สามหมื่น ก็ลดลงไปอีก เท่ากับใช้เงินออกรถแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง โปรโมชั่นก็มีประมาณนี้ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจและอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ โทรมาพูดคุยกัน ทักมาพูดคุยกัน ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ